ขอขับสูงก่อน
เก็บเงินด้วย เฮ้ยมีเสียง
ขับสูงก่อนนะมีมีญาติมาเยี่ยมพี่
เออ ทำไมมันสั่นอย่างงี้วะเนี่ย ยังไม่ตายไอสัตว์อืดชิบหาย เฮ้ย กระสุนมาจากไหน
เฮ้ยอือ
ข้างนอกมีอะไรเหรอข้างนอกเกิดอะไรขึ้น
อือจรวด
อู้สัตว์แม่งยิงมาเฮ้ยทะลุเกาะ เข้าข้างในแล้วกู ฮ่าฮ่า ตายไหม ไม่ตายไอสัตว์อืดอืดเหรอ
กายยิงแล้วพี่ข้างหน้าฮอ
นี่ มันไม่ตายหัวไม่แตก แย่ไหมดาวอีก
อีกตัวอยู่ไหนอ่ะอีกตัวอยู่ไหนอะหามองมองไม่เห็นแล้ว
มันเข้าไปแล้วมั้ง
go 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 เราต้องมา take cover หัวแตกไป ลุบลบ ตู้ปิด ในประตูพวกกูทางตันแล้วใช่ไหม
เฮ้ ย เฮ้ย
อุ้ยสั่นไปกดผิด
เออ
โอ้ย
พี่เห็นว่าอยู่ตรงประตูอะ
โอเค
อยู่ ไหนวะกู
go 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 จุดสีเหลือง
อยู่ตรงไหนวะไอสัตว์เอ้ยมองไม่เห็น
โอ้ยมีลิฟต์เหรอโหศัตรูเยอะเลย ระวัง บอกว่าให้เราเปิดเพลงสกาถึงจะไม่ทำอะไรเรา สกา โอ้โหปานได้หนาเข้าไปแล้วฮะ ตูมอือหือไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมันเลยฮะ
เออแค่นี้เออ
อุ้ยโดนยิงโดนยิง เฮ้ย
โอ้ยฮอสองลำเชียแล้ว
ไป โอ้เข้ามานี้ฮึบ
ตรง
โอ้ชิตหนึ่งสองสามฮึบเสียบฮึบมาต้องเป็นจังหวะ
นี่แหละ
โอเคอ้าวไม่ได้นี่ก็เอาได้เว้ยนึกว่าไม่ได้ ไปฮะเราเข้ามาขโมยของ ฮึบหยิบเก้าอี้งามๆสุดยอด ปุ๊บขโมยอะไรวะ ขโมยหน้าเดสก์ท็อปไปป่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
ไหนวะโอ้โห
ปึ๊บเรียบร้อยฮะ
ตรวจ
ตายป่ะทุกคนโอเคนะ ไปฮะขโมยข้อมูลมาได้แล้วไปไปไป ข้อมูลอยู่กับผมฮะ ไปขึ้นลิฟต์ไปซาร่า โอ้โห เออยังไม่ตายยังไม่ตายตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคฮะ ไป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  ทางขวา โอเคฮะ ไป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  โอเค ถึงท่าน้ำแล้วเว้ย โอเคฮะ เปลี่ยนเป็นแก๊ส ลงธรรมดาไม่ได้ฮะเดี๋ยวเราต้องลงหล่อๆฮึบ อือ โอ้โหลงไปได้น้ำ ไปฮะมันเหมือนให้เราไปติดตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนู้น
ป่าป่า
ไปไป โดดลงน้ำเลยแฟนถึงจะออกมาเองนะถ้าไม่ไอ้นี่มันไม่นี่ ปึ๊บโอเคฮะโอเคเรียบร้อยปึ๊บมาให้เราหา ดำไปฝั่งนู้น
บูมบูมข้างหลังมาแล้วบูม
ปึ๊บ ไปไหนต่อวะไอสัตว์หลงทาง เฮ้ยเห็นแสงว่างๆฝั่งนู้นแน่เลยกุ้ง
เออ
ทางนี้นะทางนี้ทางนี้
โอเคเห็นท่อแล้วฮะปึ๊บ มันให้มาสี่ถัง เออ เออ ไป ปึ๊บ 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 ว่ายดมตูดกุ้งไปฮะ โอ้ออกซิเจนอยู่ด้านขวานะฮะถ้าเจนหมดแล้วยังไม่ถึงฝั่งนี้เราตายแน่นอนนะ ผมมีการต่อยกันในน้ำด้วย เออ แต่จะได้หยิบปืนไม่ได้ฮะ ไม่เล่นแล้วเว้ยเดี๋ยวออกซิเจนหมดกูตาย ปึ๊บ
หมดนี่ไม่หนุกเลยนะ
หมดนี้ไม่ขำไม่ออกเลยฮะ
ออกมาแล้วสองคนข้างในออกมาแล้ว
เออ เออกำลังออกอยู่ว่ายน้ำอยู่แป๊บนึง
อ๋อบังคับเมื่อยแล้ว
ใจเย็นๆกำลังออกไป
ใกล้แล้ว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 
เออประตูทางออกอยู่ไหน บอกข้าที โอ้ทางตรงโคตรยาวเลยเย็ดเป็ด ต่อยแม่งทีหนึ่งเออเฮ้ยตอนนี้เราว่ายน้ำก็ระบายแล้วจะไปโผล่ที่ไหนเนี่ย ฮึบ ฮึบ ทีนี้ครับโอ้โหเลยสองแก๊สถังแก๊สฮะแต่พอไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันฮะ เออกุ้งออกได้ยังกุ้ง เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือสองถังแล้ว
สองถังเหมือนกัน ฮึบอืม เดี๋ยวแล้วก็หมดแล้วก็
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งถังเหลือหนึ่งถัง
<laughs> ไม่นะจะบอกนะว่าฉันจะต้องมาจบชีวิตที่นี่ เฮ้ยไปฮะ
ทางออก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 แล้วทางออกแล้ว
แต่นี้นะฮะเหมือนกับจะถึงออกทางออกแล้ว แสงแลบๆออกมาแล้วฮะโอ้โหเห็นแสงสว่างแล้วฮะ ลองขึ้นข้างบน มองทีเดียว ไปเลย
ยิง flare พร้อมกัน
มา รอแป๊บหนึ่ง โอ้
User joined your channel.
โอ้ย พอจะออกมาได้ฮะ ฮึบรอแป๊บหนึ่ง กำลังว่ายไป ฮึบยังดำอีกติดใจการดำน้ำเหลือเกิน ฮึบออกขึ้นดิไอ้บ้าเออ ฮึบ ฮึบอีกหนึ่งฮะอ่า อ่า รอข้าแป๊บหนึ่ง โอเคฮะอ้อย อ้อยยิงปืน flare ใช่ไหมหนึ่งสองสาม ถ้ายิงใส่กันไปเลยปะวะกุ้ง
โน่เห็นแล้วเห็นแล้วโน่โน่โน่
ไม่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 เดี๋ยวมันไม่
โอเค โอ้โห
โอ้โหทำไมมันที่มันเล็กจังวะ
โกฮอไม่มารับไงกุ้งยิงใหญ่เลย
ไปรับได้ไหม
โอ้ มาเถอะ
แม่งที่โคตรแคบเลย
นั่นแหละก็ต้องอย่างนั้นลงมาลงมา
คนเก่ง
เออ ถ้ามันยิง flare อยู่นะมันมันลงที่นี่หมดเลยวะ
แป๊บแป๊บนะแป๊บใจเย็นๆใจเย็น
ลงมาลงมาเอาขยับซ้ายขยับซ้าย อ๋อลงมาลงมา อึบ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 ยิง flare ใส่ฮอได้ไหม
ๆไฟไหม้
เออ
ไม่ไม่ไม่
มาเอ้ยเอ้ยฝาโอ้ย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 เหมือนจะล้มเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไฟไหม้เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว
จมจมจม
รีบขึ้นรีบขึ้นนะ
เฮ้ย
เอ้ยไม่ไม่พัดไม่พัดไม่พัด
เออเอาไว้ขึ้นได้เลยกุ้งเข้ามาใกล้ๆฮอกระโดดขึ้นได้เลย
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
กด F ได้เลยกุ้ง
F กด F กด F เลย
กุ้งมากุ้งมา กุ้งมาได้ปะเออ
ไป
โอเคแล้วโอเคแล้ว
let's go let's go
ได้เวลาบู๊
ฮอกูแม่งเต็มแล้วเนี่ย
โอเคฮะโอ้โหได้เวลายิงแล้วเนี่ย
มาเต็มเลยเนี่ยฮอติดจะลงจรวด
จัดมา จังหวะที่พี่รอคอยน้อง มาเลย เอ้ยน่าจะดำน้ำเออล่วงไปโอ้โหมันระเบิดหันอเราด้วยเมื่อกี้
มาสองลำด้านขวาผม
อืม ไปเลยไอ้น้องเฮ้ย กระจายเป็นเม็ดฝนฮะนาทีนี้บอกเลย
ไง กูหายหลับแล้วไอ้สัส
ตายยังตายยังโอ้ยยิงไม่ได้ฮะ
เฮ้ยยิงไม่ได้
สมีไม่ได้
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เออผมจะแค่ยิงเองยิงเอง มันหมุนแล้วฮอนหมุนแล้ว โหงั้นลงไม่ได้ว่ะ เอาไม่แล้วเว้ยฝั่งนู้น
โอ้หอมันล่วงหอมันล่วงไปมันหอมันล่วง
เย้
ฝั่งผมฝั่งผมมาฝั่งผมมา
ยิงไปแล้ว ง่วงงัดมีงัด โอ้โหสายแบบนี้มึงหลบรอดได้ไงวะโอ้โห ทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ โอ้โหสายเป็นเม็ดฝนนะโอ้โหมึงรอดก็เลี้ยงไม่โตแล้วเนี่ยโหตายแล้ว หืมกะไม่ต้องเกิด
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พอแล้วพอแล้วเราลำหน้า
มันอยู่ด้านใต้
ลำหน้าอยู่ไหนวะ
ด้านล่างด้านล่างมันยิงขึ้นมาแล้วมันยิงขึ้นมาแล้ว
ไอ้เย็ดเป็ดกูมองไม่เห็นด้วย
มา
มึงเอา ทิ่มหน้าลงหน่อยดิ
เฮ้ย
ยิงไอ้ล่างเนี้ยล่างเนี้ย
เอา
อืม
โดนปะ
อืม
ล่างมันอยู่ด้านล่าง
เออ
โอเคเฟี้ยว ไปไปไป
เหลือง
ไง
meeting the point
skill การหลบนิสัย
User disconnected from your channel.
ไป สุดยอดจริง
User joined your channel.
ไปฮะ ยิมอน <laughs> ปืนหนักจริงฮะตำรวจยังไม่กล้าเข้ามาจับเลยนาทีนี้บอกเลย
มาดิจะยิงให้ร่วงเลย
ตำรวจนี่ขับรถหนีก่อนเลย ไป ไปถึง meeting point ไปจุดนัดพบ
กูได้นอนแล้วกูได้นอนแล้ว
<laughs> ภารกิจนั่นซื้อฮอได้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ไปไปไม่งจากทั้งเมืองเลยเว้ย
ซื้อฮอได้แต่ไม่มีตังค์
ในที่สุด นี่คิดดูภารกิจนี้ยังโคตรพ่อโคตรแม่ยากแล้วภารกิจต่อไปอ่ะ
โอ้โหแบบเหนื่อยเลยฮะพูด
มันยากตอนขับฮอกับว่ายน้ำถ้าว่ายน้ำบ่อยๆมันก็ไม่เป็นไร
ตรง อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวจุดจุด landing เราโดดร่มลงเหมือนเดิมนะกุ้งได้แล้วหรอ
ป่ะ
เฮ้ยพวกแถว
บ้า
เนี่ย
นี้มีน้ำกักเก็บด้วยเว้ย นี่โครงการแก้มลิงปะเนี่ยโครงการในหลวงป่ะ
ผมว่าจะโดดเลยเดี๋ยวเฟลอีกลงเงียบๆดีกว่าผมว่านะ
เอออย่าโดดเลยโดดปุ๊บเดี๋ยวแม่งนี่
เดี๋ยวคุณกาไม่ได้นอน
ลงไปกลาง แก้มลิง
เดี๋ยวไม่ได้นอนกันเลย
ไปเอ้ยต้องลงกลางทะเลจริงๆเหรอเนี่ย
ที่เดิมไง
อ๋อ
ใช่ป่ะที่เดิมของเราใช่
นี่มันเขื่อนนี่หว่าใช่ป่ะ
ที่ให้กูจอดง่ายไง
นี่ไงนี่ไงนี่นี่ไงนี่ไง
อ่า แล้วจอดแล้ว
ยังไงเห็นรถเห็นรถแล้วเห็นรถแล้ว
นะครับ
เฮีย
เอ้ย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 กูเสียวอันนี้พวกเราพวกเราอย่ายิงเฟล
ยิงแม่ง <laughs> เดี๋ยวจะเล่นเล่นกันไหนใครอยากยิงหมดนาทีนี้บอกเลย เออ ลง โอเค
นี่ไง
ลงได้แล้วฮะเออหือลงแบบ
ตรง
เย้
ตรงไม่
ผ่านแล้วเว้ย วู้ฮู้มันจะผ่านได้นี่ก็ตีสี่เข้าไปแล้วนะฮะ อาจจะจนจบได้
ไอ้นี่ไงที่มันหนีเราตอนแรกอ่ะ
เออที่เจอ เอฟ ไอ บี ยิงอ่ะ
โอ้โหพระเจ้า
ที่หานี่รถคนเดียว เออ
เปลี่ยนรถใหม่เปลี่ยนคนขับรถด้วยไง
เออคนคนขับรถคนแรกตายไปแล้วไง ใครเป็นคนขับรถมันตายหมดอะ
ไอ้ดำไอ้ดำ
เออ
เอ้าไม่
อะไรอ่ะมันอะไรระเบิดเหรอ
กูระเบิดฮอใหม่นะ
ต้องระเบิดหอทิ้งใช่ไหมเนี่ย
เอ้าใครคน
เอาผมเป็นคนระเบิดผมเป็นคนถือระเบิดเนี่ยเออ
เอ้า
มาคุณไปให้
ไม่เอา
เอาไป โหได้หล่อโอ้โห
ไม่ นะฮอ
แม่งคนหล่อบอยแบนด์
ผมนี่กด
ไอ้ห่า